I'm just a little bit caught
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับครูเจนนะคะ พัชรินทร์ เกื้อกูลราษฎร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในรายวิชาวิทยาการคำนวณนั่นเองค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ในเรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะค่ะ ค่ะในระหว่างที่ทำการเรียนการสอนนะคะ คุณครูก็จะมีปุ่ม 2 ปุ่มนะคะ ให้นักเรียนได้กดนะคะ ปุ่มแรกจะเป็น ปุ่มกดพักค่ะ ปุ่มที่2จะเป็นปุ่มกดเล่นต่อค่ะ ซึ่งปุ่มแรกนะคะ นักเรียนสามารถกดพักเพื่อทำกิจกรรมระหว่างเรียนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนได้เลยค่ะ แต่ละกิจกรรมนะคะ นักเรียนจะได้เขียนคำตอบลงในใบงานนะคะ ที่ได้รับจากคุณครูนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะค่ะ เรามาดูตัวชี้วัดกันเลยนะคะ วอแหวนนะคะ 4.2 ป.6/1 ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการอธิบายและออกแบบวิธีการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตประจำวัน จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถอธิบายการใช้เหตุผลเชิงตรรกะได้ นักเรียนสามารถใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาอย่างง่ายได้ นักเรียนเห็นประโยชน์ของการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะและนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูความหมายนะคะ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานะคะ ก็คือการแก้ไขปัญหานะคะ โดยใช้เหตุผลที่สามารถอธิบายได้ โดยเหตุผลที่ใช้นั้นจะเป็นเหตุผลที่ได้จากกฎเกณฑ์ หรือประสบการณ์มาใช้เป็นเงื่อนไขในการแก้ปัญหา ซึ่งการแก้ปัญหานั้นผู้แก้ปัญหาจะคาดหวังให้ได้ผลลัพธ์ให้ตรงตามเหตุผลที่อธิบายได้นั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างการคิดแบบมีตรรกะนะคะ มีน้องแมวนะคะกับพี่หมีนะคะ น้องแมวถามว่าอากาศวันนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ พี่หมีเลยตอบว่าวันนี้ฝนน่าจะตกหนักนะ น้องแมวถามพี่หมีว่าแล้วพี่หมีรู้ได้ยังไง พี่หมีเลยตอบน้องแมวว่ามีเมฆมาก ท้องฟ้ามืดครึ้ม สิ่งที่เกิดก่อนนะคะเรียกว่าเป็นเหตุ และสิ่งที่ตามมานะคะเรียกว่าเป็นผลนั่นเอง อันนี้นะคะก็เรียกว่าการคิดแบบมีตรรกะค่ะ คำถามค่ะ นักเรียนคิดว่าการจดบันทึกลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหามีประโยชน์อย่างไร ให้นักเรียนทุกคนนะคะ เขียนคำตอบของตัวเองนะคะ ลงในใบงานที่ได้รับ ระหว่างนี้นักเรียนสามารถกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมได้เลยค่ะ ครูคิดว่าทุกคนนะคะ คงจะเขียนคำตอบของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว บางคนอาจจะบอกว่าการจดบันทึกลำดับขั้นตอนเนี่ย สามารถทำให้เราเรียงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาได้ง่ายมากขึ้น สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า ตำแหน่งปริศนา จะเป็นกิจกรรมแบบไหนนะ ไปชมกันเลยค่ะ กิจกรรมตำแหน่งปริศนา วันนี้คุณครูก็มีสถานการณ์มาให้ด้วยนะคะ ให้นักเรียนอ่านสถานการณ์ไปพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ ห้องเรียนมีที่นั่งอยู่3ที่ มีคนนั่งอยู่3คน ได้แก่ คุณครู นักเรียนหญิง และนักเรียนชาย ช่วยกันคิดว่าแต่ละคนนั่งอยู่ตำแหน่งใด โดยมีข้อมูลให้ดังนี้นะคะ ข้อมูลที่1 ครูไม่ได้อยู่ที่นั่งที่1 ข้อมูลที่2 นักเรียนหญิงอยู่ข้างๆนักเรียนชาย ข้อมูลที่3 นักเรียนชายอยู่ข้างๆครู ในระหว่างทำกิจกรรมนะคะ นักเรียนสามารถกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมได้เลยนะคะ ให้นักเรียนมาช่วยกันหาคำตอบนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องไปดูเงื่อนไขที่เขากำหนด เขาบอกว่าข้อมูลที่1 ครูไม่ได้นั่งอยู่ที่นั่งที่1แสดงว่าที่นั่งที่1 ไม่ใช่คุณครูนั่งแน่ๆ มาดูเงื่อนไขถัดมาค่ะ ข้อมูลที่2 นักเรียนหญิงอยู่ข้างๆนักเรียนชาย เราก็ เอานักเรียนหญิงไปวางไว้อันดับ1นะคะ เขาบอกว่านั่งข้างนักเรียนชายก็แสดงว่านักเรียนชายก็ต้องนั่งอยู่ด้านข้าง เขาบอกว่าข้อมูลที่3 นักเรียนชายอยู่ข้างๆครูก็แสดงว่าครูต้องนั่งอยู่ เลขที่3นั่นเองค่ะ ง่ายไหมคะ กิจกรรมถัดมาค่ะ คำชี้แจงอ่านพร้อมกันเลยนะคะ มีสิ่งของ6อย่างวางอยู่บนโต๊ะหกเหลี่ยม โดยมีเงื่อนไขดังนี้ เติมชื่อสิ่งของลงในช่องว่าง ว่าสิ่งของวางตำแหน่งใดบ้าง เรามาดูเงื่อนไขกันเลยนะคะ เงื่อนไขที่1 เขาบอกว่าหน้ากากอนามัยวางอยู่ด้านขวาของเจลแอลกอฮอล์แต่เว้นไว้1ที่ ยังไงนะ 2 ค่ะ สเปรย์แอลกอฮอล์วางตรงข้ามสบู่เหลวล้างมือ 3. หน้ากากเฟสชิลด์วางอยู่ด้านซ้ายของเครื่องวัดอุณหภูมิ แต่เว้นไว้1ที่ 4 ค่ะ เครื่องวัดอุณหภูมิไม่ได้วางข้างสบู่เหลวล้างมือ 5 ค่ะ หน้ากากอนามัยวางที่หัวโต๊ะ เมื่อกี้นะคะเราก็ได้อ่านเงื่อนไขกันไปแล้วนะคะ ว่าแต่สิ่งของ 6 อย่างมีอะไรบ้างนะคะ6 อย่างมีดังนี้ค่ะ หน้ากากอนามัย สเปรย์แอลกอฮอล์ เจลแอลกอฮอล์ หน้ากากเฟสชิลด์ เครื่องวัดอุณหภูมิ และสบู่เหลวค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องมาพิจารณาเงื่อนไขที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด นักเรียนคิดว่าอันไหนคะ เก่งมากเลยค่ะ เงื่อนไขที่ 5 เพราะเงื่อนไขอื่นยังลงไม่ได้ เรามาดูเงื่อนไขที่ 5 เขาบอกว่า หน้ากากอนามัยวางที่หัวโต๊ะ ใส่คำตอบลงไปเลยค่ะ พิจารณาเงื่อนไขถัดมาค่ะ เงื่อนไขที่ 1 เพราะอ้างอิงจากหน้ากากอนามัย เขาบอกว่าหน้ากากอนามัยวางอยู่ด้านขวาของเจลแอลกอฮอล์ แต่เว้นไว้1ที่ เว้นไว้1ที่ อยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ เจลแอลกอฮอล์ วางอยู่ แต่เว้นไว้1ที่ มาดูเงื่อนไขถัดมาเลยค่ะ เขาบอกว่าพิจารณาเงื่อนไขที่ 2 สเปรย์แอลกอฮอล์วางตรงข้ามสบู่เหลว เรามาช่วยครูดูนะคะว่าตรงข้ามกันตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าสเปรย์แอลกอฮอล์วางตรงข้ามสบู่เหลว ซึ่งตอนนี้มีอยู่2เงื่อนไขด้วยกันคือสบู่เหลวล้างมือและสเปรย์แอลกอฮอล์ ซึ่งตอนนี้นะคะเรายังไม่รู้เลยว่า ทั้งสอง สบู่เหลวล้างมือวางอยู่ตรงไหน สเปรย์แอลกอฮอล์วางอยู่ตรงไหน หรือบางคนรู้แล้ว เราไปดูเงื่อนไขถัดมาเลยนะคะ พิจารณาเงื่อนไขที่ 3 เงื่อนไขที่ 3 เขาบอกว่าหน้ากากเฟสชิลด์วางด้านซ้ายของเครื่องวัดอุณหภูมิ แต่เว้นไว้1ที่ ตอนนี้เหลือที่ว่างอยู่2ที่ ก็ หน้ากากเฟสชิลด์วางด้านซ้ายของเครื่องวัดอุณหภูมิ ก็แสดงว่า เครื่องวัดอุณหภูมิอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงข้ามกับหัวโต๊ะนั่นเอง แล้วก็นับไป เว้นไว้1ที่ แล้วก็จะเป็นหน้ากากเฟสชิลด์ มาดูเงื่อนไขสุดท้ายค่ะ เงื่อนไขที่ 4 เขาบอกว่า เครื่องวัดอุณหภูมิไม่ได้วางข้างสบู่เหลวล้างมือ แสดงว่า ถูกต้องแล้วค่ะ แสดงว่า สบู่เหลวล้างมือไม่ได้วางข้างเครื่องวัดอุณหภูมิ แต่เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสบู่เหลวล้างมือ นักเรียนคิดว่ายากไหมคะ ถ้าเงื่อนไขเพียงพอคิดว่ายากไหมเอ่ย มาดูคำถามหลังจากทำกิจกรรมกันเลยนะคะ คำถามมีอยู่ว่า ถ้าตัดเงื่อนไข เครื่องวัดอุณหภูมิไม่ได้วางข้างสบู่เหลวล้างมือ จะจัดวางได้แตกต่างจากเดิมหรือไม่อย่างไร ให้นักเรียนนะคะเขียนคำตอบลงในใบงานของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ ระหว่างนี้นักเรียนสามารถกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะนักเรียนก็กำลังพิจารณาว่าสามารถจัดได้หรือไม่ได้กันนะ หรือบางคนได้คำตอบแล้ว จัดได้ต่างจากเดิมคือสบู่เหลวล้างมือสามารถสลับที่กับสเปรย์แอลกอฮอล์ได้นั่นเองมีใครตอบถูกบ้างคะ กิจกรรมตำแหน่งปริศนาถัดมานะคะคำชี้แจงเขาบอกว่ามีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ 6 อย่าง วางอยู่บนโต๊ะ 6 เหลี่ยม โดยมีเงื่อนไขดังนี้ เติมชื่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ลงในช่องว่างว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์วางตำแหน่งใดบ้าง เรามาดูเงื่อนไขกันนะคะ 1. คอมพิวเตอร์วางที่หัวโต๊ะ หัวโต๊ะภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะ เก่งมาก Head of the table แปลว่าหัวโต๊ะนั่นเอง เงื่อนไขที่ 2 เขาบอกว่า คอมพิวเตอร์วางอยู่ด้านซ้ายของ printer printer แปลว่าอะไรคะ เครื่องพิมพ์ เก่งมาก แต่เว้นไว้หนึ่งที่ เงื่อนไขที่ 3 นะคะ คีย์บอร์ด แปลว่า แป้นพิมพ์ วางอยู่ตรงข้ามกับ speaker speaker แปลว่าลำโพงนั่นเอง โอ้โห เก่งมาก เงื่อนไขที่ 4 เขาบอกว่า mouse วางอยู่ด้านซ้ายของ earphone earphone แปลว่า หูฟัง แต่เว้นไว้หนึ่งที่ เงื่อนไขที่ 5 เขาบอกว่า speaker ไม่ได้วางข้าง printer 6 อย่างมีอะไรบ้างนะคะ มีคอมพิวเตอร์ มีปรินเตอร์ มีคีย์บอร์ด มี speaker มีเมาส์ แล้วก็มี earphone ใช่ไหมคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องมาพิจารณาเงื่อนไขก่อนว่า อันไหนมีความน่าจะเป็นไปได้มากที่สุด นักเรียนคิดว่าเงื่อนไขไหนคะ เก่งมากเลยค่ะ เงื่อนไขที่ 1 ใช่ไหมคะ เพราะเงื่อนไขอื่นยังลงไม่ได้ เขาบอกว่าคอมพิวเตอร์วางที่หัวโต๊ะ วางที่หัวโต๊ะ ถัดมาเลยค่ะ พิจารณาเงื่อนไขที่ 2 เพราะอ้างอิงจากคอมพิวเตอร์ เงื่อนไขที่ 2 บอกว่าคอมพิวเตอร์วางอยู่ด้านซ้ายของปรินเตอร์ แต่เว้นไว้หนึ่งที่ เอ๊ะเว้นไว้หนึ่งที่ ตรงไหนดีนะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ เก่งมากเลย เพราะว่าอะไรคะ ปรินเตอร์เว้นไว้หนึ่งที่ คอมพิวเตอร์จะอยู่ด้านซ้ายมือ ถูกไหมคะ ถัดมาเลยค่ะ พิจารณาเงื่อนไขที่ 3 เขาบอกว่าคีย์บอร์ดวางอยู่ตรงข้ามกับ speaker นักเรียนช่วยคุณครูดูหน่อยค่ะว่าตรงไหนสามารถวางตรงข้ามกันได้คะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็น speaker กับคีย์บอร์ด ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ 2 เงื่อนไขใช่ไหมคะ ซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่า speaker กับคีย์บอร์ดวางอยู่ที่ตำแหน่งไหน มาลองดูเงื่อนไขถัดมาเลยค่ะ พิจารณาเงื่อนไขที่ 4 เมาส์วางอยู่ด้านซ้ายของ earphone แต่เว้นไว้หนึ่งที่ นักเรียนคิดว่าตรงไหนคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ เหลือที่ว่างอยู่2ที่พอดี เมาส์วางอยู่ด้านซ้ายของ earphone แต่เว้นไว้หนึ่งที่ ถูกไหมคะ เก่งมาก มาดูเงื่อนไขที่ 5 นะคะ speaker ไม่ได้วางข้าง printer แสดงว่า ถูกต้องแล้วค่ะ ก็แสดงว่าข้างปรินเตอร์ก็จะเป็นคีย์บอร์ดนั่นเอง เป็นคีย์บอร์ดตรงนี้ก็จะเป็น speaker เก่งมากๆเลยค่ะ very good <laughs> ยากไหมคะ นักเรียนสามารถทำกันได้ไหมเอ่ย ถ้ามีเงื่อนไขที่เพียงพอมาให้แบบนี้นักเรียนคิดว่ายากไหมคะ มาดูคำถามหลังจากทำกิจกรรมกันค่ะ 1. ถ้าตัดเงื่อนไข speaker ไม่ได้วางข้าง printer จะจัดวางได้แตกต่างจากเดิมหรือไม่อย่างไร นักเรียนคิดว่าได้หรือไม่ได้คะ ติ๊กตอก จัดได้ต่างจากเดิมนะคะ คือ speaker สามารถสลับที่กับคีย์บอร์ดได้ จากกิจกรรมนี้นะคะ สรุปได้ว่า ถ้าเงื่อนไขเปลี่ยนผลลัพธ์อาจมีการเปลี่ยนแปลง จากกิจกรรมค่ะ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาทำให้เราสามารถคิดหาเหตุผลหรือข้อมูลในเงื่อนไขที่มีอยู่แล้วนำมาเชื่อมโยงเป็นข้อสรุป เพื่อนำมาช่วยแก้ปัญหา หรือตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและผิดพลาดน้อยลงนั่นเองค่ะคำถามค่ะ นักเรียนคิดว่าเหตุผลเชิงตรรกะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ระหว่างนี้นะคะ นักเรียนสามารถกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมได้เลยนะคะ เหตุผลเชิงตรรกะนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เวลาที่เราเจอปัญหาเราก็สามารถคิดวิเคราะห์หาเหตุผลเพื่อนำมาช่วยแก้ปัญหา หรือตัดสินใจได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบวิดีโอการสอนไว้เพียงเท่านี้ ลากันไปก่อนนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย